ผม ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ได้ออกมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาว่าพอสิมีกบมีเขียดบ่ แต่ว่าขี่มาได้สักพักหนึ่งครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับนั่น นั่น นั่น กบเด้อครับเด้อนั่น อย่าปาก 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 กบเด้อครับนั่น กบ ไปก่อนพี่น้อง โอ้ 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 โอ้ย ลงสาซ้ำ เรียบร้อยครับพี่น้อง หนึ่งตัว หนึ่งแต้มครับผม จวด อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว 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 แต้มที่สองมาแล้วครับพี่น้อง <coughs> กบแม่ครับ ง่ายเลยครับ โอ้ มันสิเข้าคู่กันไหมพี่น้อง ได้ตัวเถิกแล้วที่แรก วันนี้กำลังสิไป ตัวแม่ก็โดดลง เงี้ยในถุงก่อน โอ้ ตกหน่อยๆ ส่ำนี้กะออกดีอยู่เนาะครับเนาะ กบเนาะ บ่มีผู้ออกมาเด้ครับนี่ เจ้าว่าอันสิบ่ออกจั่งใดบุกบ ออกมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ <coughs> หมาน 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 สองแต้มแล้วครับ หมานสองแต้มแล้ว นี่นะครับ อีสานบ้านนา ฝนตกมาก็มีของกิน ส่งตาแดงๆ อยู่ครับพี่น้อง ย่างลงไปเบิ่งจักหน่อย กบน้อยคือเขียดเนาะนะ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เขียดพี่น้อง เขียดอีโม่ใหญ่ บ่มันดอกเนาะ ปล่อยมันไปซะ นี่ครับ เห็นบ่ครับเนี่ย ผมตาเขียด ผมแย่งอยู่ครับ รอซุ่มเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เขียดครับผม ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ สองตัวมื้อนี้ หมาน ได้กบสองตัว เพราะว่าหยัง ฝนมันตกบ่แฮงครับ มันตกแป๊บเดียวแล้วมันก็เซาไป แต่ว่าก็ยังดีครับ ที่หมานสองตัวก็หมานคือเก่าแหละครับ มื้ออื่นจั่งมารับชม ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้ซิมได้ชม คอยติดตามครับ สำหรับมื้อนี้ไปนอนแล้วครับ